คุณผู้ชมเชื่อคำว่ารักแรกพบไหมครับ มึงก็ถามแปลกเนาะไอ้เหี้ยใครๆก็มีรักแรกพบตั้งร้อยชีวิต มันแปลกตรงไหนวะไอ้สลัดผัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ร้อยชีวิตที่ว่านี่คือมึงมีรักแรกพบตั้งร้อยคน มันแปลกตรงไหนวะ ทุกวันนี้waifu กูแม่งล้นจนท่วมจอแล้วไอ้เหี้ย แม่งล้นเกินจนอีกหน่อยกูจะเข้าโครงการคนละครึ่งแล้วไอ้สลัด มึงจะเอาไหมกูให้คนละครึ่ง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงทางเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยครับผม วันนี้เป็นวันที่เกนชินนั้นกำลังจะ let him วันนี้เป็นวันที่เกนชินนั้นกำลังเอาจริง สมแล้วที่ยังไม่ได้เอาจริง วันนี้เกนชินมี teaser trailer ใหม่ของดินแดนใหม่ที่มีชื่อว่าไม่ร้องไห้ ฮะทำไมชื่อไทยมันต้องเรียกว่าไม่ร้องไห้วะ Nod-Krai ไง แต่ก่อนจะไปรับชมความไม่เต็มบาทของผมที่กำลังดูตัวละครจาก Nod-Krai ขอขอบคุณคุณทีทีครับผมที่ซุปมา สี่สิบ บาทในคลิปล่าสุดครับผมขอบคุณมาก thank you มาก นี่ซุปครั้งแรกในคลิปเลยนะเนี่ย ต้องยืดอกโชว์ให้เขาดูหน่อย <laughs> และก่อนจะไปดูความเสียเส้นของผม ผมจะมาสารภาพบาปอะไรบางอย่างครับ ว่าทำไมผมนั้นถึงหายไปนานบ่อยๆ เออ ความจริงผมก็หายไปนานบ่อยๆ จนเป็นเรื่องปกติแล้ว แต่ครั้งนี้ผมมีเหตุผลมารองรับที่น่าเชื่อถือมากที่สุดว่าทำไมผมถึงหายไปนาน เพราะว่า ผม
Long ago.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนั่น นั่น นั่นวอลก้า วอลก้า ผู้ชายขาสูงในรอบหนึ่งปีในเกนชิน อุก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 มึงเป็นเฮียอะไร <laughs> แบบได้เจอแล้วว่ะ ได้เห็นพี่แกจริงๆสักที มีชื่อมาตั้งแต่เกมเปิดแล้วไอ้วอลก้าเนี่ย โอ้โหห้าปีเต็มๆยัดเค มันสี่หรือห้าวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน สี่ห้าปีที่รอคอยผู้ชายคนนี้ ในที่สุดก็เห็นแผ่นหลังอันสุดยอดสุดเท่สุดคูลของพี่แกได้สักที อุ้ยน่ารักน้องน้องไอโอป่ะถ้าจำไม่ผิดน้องจุ๊บหมิง ตัดผมเส้นนี้ออกไปนี่มันจะเหลือแต่หมิงอันสุดน่าเอ็นดูของน้องบอกเลย <laughs> เฮ้ย Durin ว่ะมังกรที่มีปีกมีเขามีหางของแท้เดี๋ยวแม่นางคนนี้ใครเนี่ย แขนกลคนแปรธาตุดีไซน์ character อยากกระหลุดออกมาจากเกม Zenless เลยเฮียเป็นญาติลูซี่ที่ไหนหรือเปล่าวะ
Oh, the moon's a long way off.
อ่าแล้วก็น้องหุ่นยนต์ Ineffa ครับผม โอ้โห หุ่นยนต์รุ่นนี้กูบอกเลย คนพร้อมที่จะเปิดหาน้องเนี่ย งานนี้มีแก๊งแก๊งแน่นอนกูบอกเลย <laughs> รุ่นนี้กันน้ำชัวร์ โอ้โห เขา Durin โฟกัสหน่อยอยากเห็นชัดๆ โอ้เย็ดเข้เป็นเขามังกรที่โคตรเท่เลยว่ะ
It was perfect. Perfect.
นี่สิมังกรที่กูอยากได้ เฮ้ย เห็นหน้าจริงๆของน้องแล้ว ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โห แม่งโคตรหล่อเลย หน้าโคตรจะคอสมามากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเช็คอะไรบางอย่างก่อน จริงด้วยว่ะ คนพากย์ญี่ปุ่น คือคนพากย์คนเดียวกับคอสมาเลย โอ้โห แล้วผลงานงานพากย์พี่แกแม่งโคตรตึง อนิเมะหลายเรื่องเลยที่กูเคยดูเนี่ย เฮ้ย Durin ผ่าน Durin ผ่านชอบชอบมีใครทำให้กูไส้แตกบ้างไหมขอตึงๆ
It was not until the funerary year.
เฮ้
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
โอ้ อาบากาคา ก็กลับด่วนเลยกูเช็ดจระเข้แค่เห็นข้างหลังก็โคตรหล่อเลยไอ้สลัดผู้ชายขาสูงในรอบหนึ่งปีในเกนชินอุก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 โอ้โห สาวๆทั้งหลายครับงานนี้มีออกออกโอ้โหพอเห็นตัวเต็มแล้วยิ่งถูกใจกว่าเดิมอีกโอ้โหโหเลเซอร์กูเจอแล้วว่ะเพื่อนกูหามานานกูเจอแล้วว่ะกูเจอคนที่ใช่ในหนองคายแล้วนี่มันผัวในอุดมคติกูชัดๆเอาถ้าอย่างนั้นแล้วผัวเก่าที่เหลือในเกนชินมึงอะเฮ้ยมึงไม่ต้องพูดพี่ลี่ครับพี่ลี่คุณคาเจอผัวใหม่แล้วอะมันนอกใจพี่ลี่อะพี่ เฮ้ยแซนโดเน่ก็มาว่ะหนึ่งในผู้บริหารของฟาทุยที่โคตรจะมั่นหน้ามั่นโหนกมากเลยอะไรไม่รู้แต่กูให้ความมั่นเต็มสิบพี่บ๊อบก็ยังเท่เหมือนเดิม กูจะรั่วกับชื่อบ๊อบอ่าแล้วก็เจ๊กวางที่เราเคยเห็นมาแล้วนะ Official เคย spoil ให้ดูอยู่ดีไซน์เจนี่คือสวยมากๆผมว่าหลายคนก็น่าจะถูกใจเจเยอะอยู่นะเอ้ยแต่ส่วนตัวผมยังรอดอยู่กูยังรอดยังไม่มีผู้หญิงคนไหนในหนองคายตกกูได้ยกเว้นตัวผู้ทั้งหลายแหล่แม่งกูตายห่าหมดเลย โอ้โหโหโหคนนี้ไม่ได้ของมันต้องมีเป้าหมายแรกของหนองคายกูเลยแล้วนั่งขัดดาบวูบเลยเอ๊ะ
You didn't come here for the story, did you?
เฮ้
จังหวะตกหลุมรัก
ยังไม่มีผู้หญิงคนไหนในหนองคายตกกูได้ แม่งเอ้ย ยังไม่มีผู้หญิงคนไหนในหนองคายตกกูได้แม่ง หัวใจเต้นตุบตับเมื่อมองหน้าเธอไอ้สมศักดิ์จดชื่อไว้ใส่ชื่อนางลงไปในตะกร้าตัวละครที่กูอยากได้ซะเออผมชื่อสมศักดิ์ตอนไหนอะพี่ตอนนี้แหละมึงไม่มีชื่อเป็นทางการมึงค่อนข้างโผล่มาบ่อยกูเอาชื่อนี้นี่แหละสมศักดิ์เออก็ได้พี่สมศักดิ์ก็สมศักดิ์วะแม่งตั้งชื่อโดยที่ไม่ถามความเห็นกูเลยสัตว์กูได้เมนเจในหนองคายแล้วกูเอาคนนี้มองหน้าเธอหัวใจมันก็จะเต้นตึกตักสุดยอด everything jingle bell มากผมอยากเห็นหน้าวอลก้าแล้วอะมองข้างหลังก็รู้แล้วว่าหล่อเท่มากเอ้ยแล้วคนนี้ใครอีกแล้วเนี่ย
An ancient shadow
เฮ้ยหน้าตาสวยน่ารักอยู่นะเนี่ยแต่ถามว่าตกผมได้ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันตอนนี้ไม่อยากจะเหมาหมดมันไม่ไหวแล้ว เฮ้ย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 หูหูหูสวยสวยเฮ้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 ย โอ้โอ้ ในที่สุดนายก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะอเวนจูลีนแซวเล่นแซวเล่นโอ้แต่แบบโคตรหล่อเลยโอ้โห แม่งหล่อระดับแบบน้ำมันพืชสนใจมารับผมเป็นลูกบุญธรรมสักคนหนึ่งไหมครับเอาจริงๆนะถ้าพี่ไว้เขาแบบลุงกาลาเกอร์เนี่ยโอ้โหกูบอกเลยว่า perfect perfect ขนาดไหนขนาดที่ว่าน้ำลายกูต้องกระเด็นเลยเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วอันนี้มันเอฟเฟกต์ที่เกิดจากตามธรรมชาติแต่ไม่เป็นไรถึงจะไม่มีหนวดแต่พี่ก็หล่อเท่ในสายตาผมอยู่ผมก็ให้อภัยยังไงตัวละครนี้ผมก็เปิดอยู่ดีครับกูรอตัวละครนี้มา สี่ห้า ปียัดเป็ดเพราะฉะนั้นสมศักดิ์แกรู้ใช่ไหมว่าฉันหมายถึงอะไรตั้งชื่อให้กูเสร็จสับนี่มึงเรียกกูใหญ่เลยนะไอ้เหี้ยเอาชื่อตัวละครวอลก้าไปใส่ตัวละครที่พี่ชอบใช่ไหมพี่โอเคเดี๋ยวผมจัดให้ครับให้มาได้อย่างนี้เยี่ยมลุงวอลก้าเสร็จผมแน่เย้
Yeah, boy.
<laughs> กูเป็นเกย์ นี่แหละผู้ชายแบบนี้นี่แหละผู้ชาย edgy edgy มนมนมองมองอย่างนี้นี่แหละกูอยากได้แบบนี้มาตลอดตั้งแต่patch Natlan ไล่สลัดเอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านครับใครที่ปัก main คนนี้อยู่นะครับผมเตรียมซื้อปีกมาติดหลังได้เลยมึงจะเอาปีกไปทำอะไรวะ
บินไปหาผัว
ไม่เอาแม่งละหุ่นแก๊งแก๊งเนี่ยทีแรกผมว่าจะเอาเพชรที่เหลือนั้นไปเปิดน้องแก๊งแก๊ง แต่กูเปลี่ยนใจละมาแก๊งแก๊งกับพี่คนนี้ดีกว่างานนี้มีออกออก หน้าตานี่คือไม่ได้เบียวแต่เป็นหนึ่งเดียวกับความมืดของแท้ ปูด <laughs> คุณผู้ชมเห็นมือเหล่านี้ไหมมือที่กำลังจะเอื้อมไปหาหน้าพี่แกคนนี้เนี่ยใช่แล้วมันคือมือเหล่าผู้เล่นที่จะเอาพี่แกไปเป็นผัวฮะสภาพพี่คนนี้นี่คือแบบก็จะประมาณนี้แล้วเราก็จะโดนพี่แกปฏิเสธไปแบบนี้เป่าปูดใส่ผู้เล่น ขนาดตอนเป่ามันยังหล่อเท่เลยเหี้ยกูบอกเลยว่ามันจะมีคนล้มตายกันเป็นเบื่อถ้าพี่แกอยู่ฟอนเทนเนี่ยไม่พ้นคดีนี้หรอกครับฆาตกรรมหมู่ให้กับผู้เล่นอาวุธลับสุดน่ากลัวของพี่แกคือใบหน้าอันหล่อเหลาสุดคูลของเขาที่มันหล่อกว่าพวกกูเป็นร้อยเท่าแม้แต่ชายฉกรรจ์อย่างเราเรายังต้องหลงเสน่ห์ให้กับแกเปลี่ยนชายชาตรีอย่างข้านั้นให้กลายเป็นเกย์ได้ในทันทีทำไมพูดแล้วมันน่ากลัวจังวะหนีหน้าพี่แกดีกว่าเดี๋ยวมันจะตายจริง โหภาพอย่างสวย เฮ้ย คนนี้แม่นางคนนั้นสินะใช่จริงด้วยผมว่าแม่นางคนนี้นี่แหละคือจุดขายของเมืองเมืองนี้เลย โหเสียงเพลงแม่งขนคิงลุกขนลุกจริงนะเนี่ยเปิดกล้องให้ดูได้นี่ผมให้ดูไปแล้ว
The future mirrors the past.
โอ้ ทำไมสวยจังวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนไอ้สลัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูจำได้ว่าเมื่อก่อนหน้าตามันไม่ใช่อย่างนี้ตอนนางเปิดตัวครั้งแรกในคลิป teaser trailer เปิดตัวผู้บริหารฟาทุยอ่ะโอ้แล้วคลิปแม่งเมื่อสามปีที่แล้วจำได้ว่าไม่สวยขนาดนี้ตอนเห็นครั้งแรกเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกเฉยๆนะสำหรับแม่นางคนนี้พอมาในคลิป trailer ของ Nod-Krai นี่คือแบบเฮ้ยมันแบบมันมันสวยขึ้นเยอะเลยเออไว้พอเห็นหน้าใกล้ๆแล้วมันโคตรดูมีเสน่ห์เลยยินดีกับคนที่รอนางมาตลอดสามปีด้วยนะครับผมยินดีด้วยยินดีด้วยไม่ได้มาเป็นตัวละครแบบธรรมดาธรรมดาแต่เป็นตัวละครที่แบบเป็นตัวเด่นของเมืองนี้เลยขอดูอีกรอบอยากจะฟังเสียงร้องอีกครั้ง เดี๋ยวนะมีอะไรแปลกๆนั่นนั่นรองเท้าใช่ไหม โอ้กูขอขยี้ตาดูอีกรอบ ที่ผมขำนี่ไม่ใช่อะไรนะคือคือแบบกูสงสารคนคอสเพย์ที่เก็บทุกรายละเอียดเลยวะวงการคอสเพย์ถึงกับต้องสั่นสะเทือนเมื่อเจอรองเท้าของแม่นางคนนี้มันมันเรียกเป็นรองเท้าได้เหรอวะส้นสูงของท่านพ่อว่าหนักแล้วนะเจอส้นสูงของ Columbina ไป <laughs> ไทยสิ่งนี้มันนับว่าเป็นรองเท้าส้นสูงนี่คือแบบ <laughs> กูปวดหัวเลย
In the water, the future mirrors the past.
ทั้งเสียงและหน้าตาสวยมากครับคุณท่าน สมแล้วที่นางจะได้เป็นตัวละครเทพประจำเมืองของ Nod-Krai ใช่ไหม เพราะว่านางนี่คือเทพแห่งดวงจันทร์นี่ คนรอ Columbina ตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วนี่ต้องหลั่งน้ำตากูบอกเลย <laughs> นี่ไง ดวงจันทร์อันเบลเลอร์เลย ขออนุญาตเซลขำๆเล่นๆหน่อยนะ ภาพนี้เหมือนดวงจันทร์กำลังจะร่วงลงมาทับร่าง Columbina <laughs> เข้าใจแล้วว่าทำไมพวกฟาทุยถึงตามหานางให้ว่อน หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เฉลยแล้วนางโดนดวงจันทร์ทับไปไหนไม่ได้ เฮ้ย มี end credit ใครอะโจรสลัดไม่น่าใช่ ทำไมทรงมันคล้ายๆ เอ่อ โว้ what the fuck คุณแม่อลิส เฮ้ย อาเบโดก็มาว่ะ แต่กูทึ่งกับแม่อลิสมาก ปรากฏตัวแล้วโว้ย โอ้โห ดีไซน์มัน โอ้โห เอายาหอบหืดไหมไอสลัด <laughs> แม่งหอบอยู่นั่นแหละ สภาพเหมือนคนจะตาย เย้ กูหมดแรงจะกรีดเลยอีเหนื่อยวะโอ้เห็นหน้าแม่อลิสแล้ว เอ้าหวัดดีละมุด นายก็มีบทเหมือนกันเหรอเนี่ย เอาว่ะพี่แกมีธุระต้องไปสาสางรู้เลยว่าเรื่องอะไร เออขอพักหายใจก่อนนะ โหแล้วปิดด้วยธีมเพลงที่มันแบบให้รู้สึกเหมือนได้กลับไปในสมัยย้อนยุคแฟนตาซีอ่ะ อ่า นี่ไง ปกเนื้อเรื่องของ map Nod-Krai ครับผมโหสวยมาก เอาละผมขอย้อนกลับไปดูแม่คีอีกรอบ คือมาไม่ทันตั้งตัวไม่คิดว่านางจะมานะเนี่ย โอ้โห นี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครเช่นกันครับ ที่มีชื่อมาตั้งแต่เกมเปิดแล้ว <laughs> โอ้โห ได้ยินชื่อขนานนามมาตลอด สี่ห้า ปี ปีนี้เราก็ได้เห็นหน้านางแล้วครับผม โอ้โห โคตรดีเลยว่ะ ทั้งวอลก้าทั้งอลิสอ่ะ โอ้โห แล้วดีไซน์แม่โคตรสวย โอ้โห น้องคีครับ นั่นแม่เธอเหรอ
グレ
โอ้ <coughs> เอาละคีมาถึงเวลาแล้วสินะ น้องคีครับ เรียกพ่อสิลูก
พ่อง
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพร้อมจะตั้งตัวเป็นพ่อคนแล้ว หลายคนพร้อมจะอุ้มน้องคีแล้วก็เชิดชูเป็นลูกตัวเองอย่างเรียบร้อย ลูกพ่อเรียกพ่อสิลูก
พ่อง
ผมอาจจะไม่เหมาะกับการเป็นพ่อคนครับ เพราะว่าน้องคีนั้นด่ากูไม่หยุด อ่ะ ขอดูรายชื่อแต่ละคนหน่อย คนแรกในร้านช็อปครับชื่อจาโฮด้าเหรอวะ ยอมรับความจริงเถอะน้องว่าเธอน่ะเป็นญาติฝ่ายไหนของลูซี่นะไม่ต้องเขินอายบอกมาเลยเพื่อน ถ้าน้องคนนี้มีคำพูดติดปากว่าเดสวานี่แม่งจะชัดเลย
ですわ。ですわ。ですわ。
ต่อไปก็น้อง Aino Aino ใช่ไหมเออ Aino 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 นะครับ เจ้าของหุ่นอิเนฟาแก่งๆ ดูยังไงน้องก็สมควรที่จะเรียกว่าจุ๊บหมิง เหม่งน้องก็แบบเหม่งเลยอ่ะ <laughs> มันน่าเอ็นดูจัดชอบความที่นางใส่เสื้อแบบผิดไซส์แขนเสื้อนี่กลืนกินไปกับฝ่ามือแล้ว หรือว่าน้องไม่มีมือวะ มึงหยุดเลยไอ้คัดไอ้สลัดหยุดความคิด dark dark ของมึงซะ มึงหยุดเดี๋ยวนี้ เอาละคุณผู้ชมทุกท่านก่อนจะไปดูตัวละครตัวต่อไป ตั้งใจดูและตั้งใจฟังให้ดี ผมจะมาสาบอะไรบางอย่างให้กับคุณ จงคิดว่าไอ้สิ่งนี้มันคือม่านตาจริงๆของน้องที่กำลังมองต่ำอยู่ <laughs> แม่งเอ้ยแล้วกูก็มองเหมือนเดิมไม่ได้อีกเลย <laughs> ไปสาบเขาแต่กูโดนสาบซะเอง <laughs> ไอ้เฮ้ยเอ้ยกูมองเหมือนเดิมไม่ได้จริงๆว่ะตอนนี้กลายเป็นว่าผมเห็นน้องเนี่ยกำลังมองต่ำอยู่ <laughs> ต่อไปดูลินครับ ในที่สุดเราก็มีคอสมาในเกนชินเรียบร้อย เอาจริงๆโคตรเหมือนคอสมาเลย คือเห็นแบบแรกนี่คือผมจะนึกถึงคอสมาตลอดเลยนะ เหมือนจริง ขอพูดแบบเบียวๆเลยแล้วกันนะครับ โคตรเท่เลย เป็นมังกรแบบมังกรมีขามีปีกอะ get ไหมเราจะเรียกมังกรนี้พันธุ์อะไรนะ พันธุ์ wyvern ปะพอที่ผ่านมาตลอดเนี่ยกูเจอแต่มังกรยาวๆเลื้อยๆอีเวนมีจนล้นคลังแล้วไอ้มังกรเลื้อยๆเนี่ยขนาดบอสมังกร abyss ใน Natlan นี่คือตัวยังเลื้อยๆเลย อยากได้มังกรที่แบบมีขามีปีกแบบ wyvern อย่างเงี้ย โดยเฉพาะตอนเอามาทำเป็น playable เนี่ยผมว่าดูลินเนี่ยแม่งโคตรจะตอบโจทย์เลย มีทั้งเขา มีทั้งปีกแล้วก็มีหาง ครบองค์ประกอบมังกรตะวันตก ดีไซน์ก็เท่มากครับ ส่วนตัวนี่ผมชอบเลย เพราะฉะนั้นบักสมศักดิ์หยิบดูลินไปใส่ในตะกร้าตัวละครที่ฉันถูกใจเดี๋ยวนี้ ต่อให้ผมนั้นจะใส่ในตะกร้าก็ไม่ได้หมายความว่าพี่นั้นจะเปิดได้เนี่ย
น้ำหน้ามึงอะ
เปิดหาน้องไม่ได้เหรอไอสัตว์
<laughs>
โอ้ว้าว มาดูพี่คนนี้ดีกว่า เย้ ผู้ชายขาสูงในรอบหนึ่งปีในเกนชิน <laughs> อุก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  ผู้ชายขาสูงในรอบหนึ่งปีในเกนชิน
ไปแล้วสมองมัน
ไม่ทราบว่าพี่สุดหล่อคนนี้ชื่ออะไรครับผม ฟินเหรอ พี่ฟินเหรอเนี่ย โอ้โห ชื่อโคตรเข้ากันมากครับ แค่เห็นหน้าก็ฟินเวอร์ แล้วชื่อข้างบนนี่คืออะไรอะชื่อเต็มของพี่แกเหรอ ชื่อเต็มนี่มันอ่านว่าอะไรอะทำไมชื่อมันยาวจังวะ อู้หูฟวยฟวยฟวย
Vuvue vue vue enye tu enwe vue.
ชื่อเต็มแม่งยาวจัด เรียกพี่ฟินก็พอละแล้วพี่จะฟินกับหนูไหม ตัวละครนี้แม่งโคตรจะ edgy เบียวได้ใจมากเลย ผมไปส่องมาแล้ว พี่ฟินเนี่ยเป็นตัวละครที่คนถูกใจมากที่สุดในหมวดหมู่ตัวละครใหม่ใน Nod-Krai นี้แหละ คือพี่แกไม่ติด top tier ตัวละครใหม่ใน list นี้เลย ว้าวซ่ามากที่สุดเลยนั่นก็คือนักพากย์ของญี่ปุ่นครับผม นักพากย์ญี่ปุ่นคือคนพากย์โกโจซาโตรุ
来る気なかったんだけどさ、にねんのみんなに見せようっと。 <laughs>
เช็ดจระเข้ตัวละครระดับสาวๆต้องกรี๊ดแถมพี่แกเนี่ยเป็นตัวละครธาตุสายฟ้า ห้า ดาวผู้ชายขายาวคนแรกย้ำว่า ห้า ดาวไม่นับอีกคนหนึ่งที่เป็น สี่ ดาว เอ๊ะเดี๋ยวนะมันแปลกๆ ถ้าพูดถึงผู้ชายธาตุสายฟ้าอย่างนั้นเหรอผู้ชายธาตุสายฟ้าที่ออกมาแต่ละคนนี่ก็แบบอืม เอาเป็นว่าในสมองกูไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นแค่ถูกใจตัวละครก็เกินพอแล้วยังไงความเบียวแบบเจ้าชายในความมืดของพี่แกเนี่ยก็ถูกใจผมมากพอสมควรแล้วดูทรงเป็นตัวละครที่แบบเบียวแบบเบียวให้สุดทางอ่ะข้าไม่ได้เบียวแค่เป็นหนึ่งเดียวกับความมืดพูดเฮียอะไรของกูเนี่ยกูฟังไม่เข้าใจ <laughs> มึงเอายาอมไม่เอสลัดอ่ะไปดูคนอื่นบ้างอยู่กับพี่ฟินเวอร์นานเกินไปแล้วต่อไปก็ชื่ออะไรวะหลัวมาเหลามา <laughs> มันมันหลัวหรือเหลาวะเรียกเหลามาแล้วกัน <laughs> เจ๊กวางนะครับผมเรายังไม่มีม้าอยู่ในเกมเลยครับแต่ว่าเรามีกวางเข้ามาแทนผมเชื่อว่าหลายคนในนี้เนี่ยพร้อมจะขี่กวางกันแล้ว ไปแล้วสมองกู <laughs> จิตใจกูแม่งโคตรสกปรกเลยดำเมี่ยมไม่มีวัวมาผสมสำหรับเจ๊เหล่ามาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตรจะ power creep ที่ไม่ใช่ด้าน gameplay เป็นอย่างใดผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมว่าไซส์ของนางนี่มันแบบอืมนะนี่ถ้าเกิดไซส์นางเนี่ยมันยิ่งกว่าตัวละคร playable ทรงเจ๊คนอื่นๆแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องตั้งม็อบชูป้ายทวงคืนให้กับโรซาเลียคืนความยุติธรรมให้กับนางเดี๋ยวนี้ถึงจะเบิ่มๆคือลือขนาดไหนแต่ส่วนตัวผมยังรอดอยู่นะผมยังรอดผมยังรอดยังไม่สามารถทำลายจิตใจอันกระโปงของกูได้ส่วนใครที่เตรียมพร้อมจะเปิดหานางเนี่ยคุณผู้ชมเตรียมซื้ออานมาขี่นางได้เลย แซนโดเน่ครับผมหนึ่งในผู้บริหารฟาทุยอันดับที่เจ็ดอันดับเจ็ดเนาะอันดับเจ็ดพร้อมกับหุ่นข้างกายของเธออย่างบ๊อบบ๊อบ <laughs> เอาจริงๆนะทรงมันโคตรได้เลย <laughs> ยิ่งนึกแล้วยิ่งโคตรเหมือนเผื่อบางคนไม่รู้นะครับว่าบ๊อบคือใครนะครับผมบ๊อบคือคนนี้ครับ นั่นแหละครับบ๊อบพี่แกจะมาทรงนั้นไหม <laughs> ตัวละครนี้ผมขอดูอีกทีนึงแล้วกันนะรอปรากฏตัวในเนื้อเรื่องก่อนว่านางเนี่ยจะมาเป็นยังไงค่อยพิจารณาตอนตัวละครมันมาอยู่ในเกมก็แล้วกันนะแต่ถ้าเกิดถามว่าพี่อยากจะเปิดหานางเพราะอะไรสิ่งเดียวที่อยากได้เลยนั่นก็คือบ๊อบ ตอนนี้เรายังไม่รู้ชื่อหุ่นนะเราเรียกบ๊อบไปก่อนพี่บ๊อบต่อไปอีกคนนึงนิโคเหรอเดี๋ยวกูไม่ได้หมายถึงเธอกูหมายถึงนิโคอีกคนนึงมึงมาจากไหนเนี่ยคนละนิโคและไอสลัดแม่นางคนนี้คือนิโคเหรอเนี่ยว้าวนิโคนะครับผมเป็นหนึ่งในสมาคมแม่มดกลุ่มเดียวกับคุณแม่อลิสเลยครับโอ้ได้เห็นหน้าหนึ่งในสมาคมแม่มดอีกคนนึงแล้วเว้ยตอนนี้เราเห็นหน้าสมาคมแม่มดกันสามคนแล้วนะครับผมมีแม่คีแม่อเบโดทำไมมันมีแต่แม่วะคนที่เปิดเผยมาเป็นแม่คนทั้งนั้นและแม่นางคนนี้นี่เป็นแม่ใครเนี่ยล้อเล่นล้อเล่นนางไม่น่าจะมีลูกหรอก ใช่ไหมตัวละครนี้ก็เช่นเดิมครับผมขอดูอีกทีนึงตอนมันเข้าเกมแล้วกันนะว่าดีไซน์ character เนื้อเรื่องหรือ gameplay เนี่ยว่ามันจะปังปุริเย่มากขนาดไหนแต่ถ้าเกิดใครบางคนโดนแม่นางคนนี้ตกแล้วก็กำเพชรไว้ซะแล้วค่อยปล่อยรวดเดียวเมื่อนางกลายเป็น playable ว้าว
貧弱。わお。わお。
รู้สึก sparkle ใช่กูเลือกไม่ผิดจริงๆกูเอาคนนี้เนเฟอร์นางพญางูเขียวเนเฟอร์คือไม่รู้ว่านางเป็นแมวหรืองูนะแต่ว่าทรงมันดูเป็นงูมากเลยอีเนเฟอร์มันเป็นงู <laughs> เรามีคำแก้วอยู่ในเกนชินเป็นที่เรียบร้อยหลายคนคงจะรู้จักอาการนี้ดีใช่ไหมอาการที่เมื่อเราเห็นตัวละครนั้นภายใน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีมีอะไรบางอย่างมา spark หัวใจเรารู้ตัวอีกทีคนนั้นก็คือคนที่ใช่ <laughs> สรุปสั้นๆง่ายๆก็คืออาการโดนตกนั่นแหละมึงจะพูดให้ยาวทำงูอะไรตัวละครผู้หญิงในหนองคายเนี่ยผมเอาคนนี้คนเดียวครับที่เหลือกูให้หมดแล้วพวกตัวละครชายอะพวกตัวละครชายเหรอ <laughs> ไม่เห็นจะยากเลยกูเหมาหมด แต่ที่แน่ๆผมเตรียมใจที่จะโดนนางกัดและทรงนี้กล้าดูดพิษตรงรอยกัดชัวร์ สมองมันก็คิดได้เนาะต่อไปก็อเวนจูรีน ไม่ใช่ไม่ใช่ต่อไปก็วอลก้าครับผมตัวละครที่มีส่วนผสมได้หลายตัวละครมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นอเวนเจอรีนเจอผาดไพนอนหรือไมเดย์อย่างเงี้ยฟิวชั่นกันกลายเป็นวอลก้าอย่างที่เห็นอย่างที่บอกไปครับผมว่าชื่อตัวละครตัวเนี้ยอยู่มาตั้งแต่เกมเปิดแล้วเวลาผ่านไปจะห้าปีแล้วในที่สุดเราก็เห็นหน้าพี่แกจริงๆสักทีถือว่าการมาในครั้งนี้นี่คือแบบสานฝันและส่วนตัวรู้สึกชอบมากๆเลยเห็นปุ๊บนี่คือแบบอยากได้แล้วอะพร้อมจะแย่งผัวชาวบ้านเขาถึงมีบางคนอาจจะมีติแบบว่าพี่แกไม่ได้ไว้หนวดไว้เคราอย่างเงี้ยหลายคนอยากได้แบบแนวลุงๆกันใช่ไหมผมเองก็อยากได้แบบนั้นเหมือนกันแหละแล้วพอดีไซน์มาให้เราเห็นแล้วเนี่ยส่วนตัวผมไม่ตินะ expression ครั้งแรกที่ผมเห็นนี่คือผมก็กรี๊ดแล้วแม่งรอระดับแบบน้ำมันพืช ส่วนตัวให้ผ่านครับพร้อมจะบินไปหาผัวแล้วคุณแม่อลิสน้องคีครับนั่นแม่เธอเหรอหนึ่งในสมาคมแม่มดอย่างที่บอกครับผมรายนี้ก็พอๆกันไม่ต่างจากวอลก้าเลยครับมีชื่อมาตั้งแต่เกมเปิดถูกขนานนามมาตลอดโผล่มาแค่เสียงมาตลอดจนจะห้าปีแล้วในที่สุดเราก็เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเธอจนผู้เล่นหลายๆคนอยากจะกลายเป็นพ่อคนในทันทีจะว่าไปเพิ่งสังเกตทำไมหมวกมันดีไซน์เป็นงั้นวะวกกลับมาถามคนคอสเหมือนเดิมเลยไอหมีมึงออกแบบมาแกงคนคอสเพย์หรือไงวะส่วนเตียนของ Columbina ยังไม่พออีกเลยนี่เรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอเนี่ยมาถึงจุดที่ออกแบบหมวกแม่มดแบบธรรมดาโลกไม่จำสมัยนี้หมวกแม่มดกลายเป็นโครงเหล็กแบบนี้เป็นที่เรียบร้อย คนทำชุดคอสเพย์ก็จะแบบนี่มึงท้ากูท่านประเมินพลังการทำชุดของข้านั้นต่ำไปเดี๋ยวรอดูคนคอสอลิสกับ Columbina เลยเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูโดยเฉพาะรองเท้าส้นสูงของ Columbina ผมเชื่อว่ามีคนทำแน่นอน <laughs> พอพูดถึงนางแล้วก็ตัดมาที่ภาพนางซะเลยว้าวคนสวยเทพธิดาแห่งจันทราเป็นนักรบเซเลอร์มูนด้วยหรือเปล่า
มนต์แห่งจันทรา จงสำแดงฤทธาณบัดนี้
ไม่ใช่แล้วอันนี้มันคนละนักรบจันทราแล้วแน่นอนว่า map Nod-Krai เนี่ยไม่มีเหล่าอาคอนคอยปกครองใช่ไหมดังนั้นตัวละครที่จะมาเป็นตัวชูโรงตัวแทนเหล่าอาคอนหรือเป็นผู้ปกครองของ map นั้นๆก็คงจะเป็น Columbina นี่แหละใครเป็น main นางหรือว่าหลงรักนางมาตั้งแต่สามปีที่แล้วเนี่ยแสดงตัวมาซะแล้วก็ยินดีอีกครั้งหนึ่งกับคนที่รอนางมาตลอดสามปีไม่ต้องห่วงครับตัวละครนี้เล่นได้แน่นอนหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราเสียกัปตันไปแล้วจะเสียผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือไม่ควรแล้วนะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ต้องได้เล่นแล้วครับผมต้องได้เล่นแล้วอ่ะรายชื่อของตัวละครใหม่ในหนองคายเนี่ยก็จะประมาณนี้ตัวละครใหม่ในเมืองนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดคนด้วยกันสิบเอ็ดคนนี้พร้อมจะย่ำยีกระเป๋าตังค์พวกคุณในอนาคตข้างหน้านี้นี่แหละจงรับแรงกระแทกซะพวกคุณพร้อมหรือยังกูไม่พร้อมแล้วหนึ่งเอาละสำหรับคลิปดูตัวละครจาก Nod-Krai ของผมเนี่ยก็จะประมาณนี้ละกันแม่งยาวชิบหายหวังว่าเพื่อนๆจะฟังและสนุกกันกับความปัญญาอ่อนของข้าพเจ้าความไม่เต็มบาทของข้าพเจ้าที่มีต่อตัวละครคลิปนี้เนี่ยเริ่มทำมาตั้งแต่แบบ teaser trailer ของหนองคายมาแรกๆแล้วนะแต่เพิ่งจะมาทำเสร็จก็ตอนนี้ ค่อนข้างใช้เวลาและตัดนานมากพอสมควรครับ โดยเฉพาะในการหามีมมาใส่ในคลิปนี่แหละ มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ ในการหามีมมาใส่ในคลิปเนี่ย คือแบบมันมันยากมาก กูต้องงมหามีมในการจะเอามาเล่นให้ได้เนี่ยแม่งเลย ถ้าคุณชอบคลิปปัญญาอ่อนอะไรแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันแล้วกัน ผมจะได้มีไฟในการทำคลิปเพิ่มครับผม อ๋อ เกือบลืมไป ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆคนด้วยนะครับผมที่ทำให้ผมเดินทางมาถึง สองพัน sub ได้แล้วครับ เย่แปะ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 คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากกูตามอะไรไม่ทันแล้วเอาเป็นว่า thank you ทุกๆท่านมากด้วยครับผมผมนี่กราบแบบพยักค่ะที่ทำให้ผมนั้นมาอยู่ในก้าวนี้ได้ถึง สองพัน พอดีตอนผมกำลังตัดต่อคลิปนี้อยู่เลย ก็เลยเอามาพูดยินดีและฉลองนิดๆหน่อยๆสักนิดนึงขอบคุณท่านผู้เจริญทุกๆท่านด้วยครับผมありがとうございますเอาละกลับมาเข้าเรื่องตัวละครกันอีกครั้งเป็นไงสำหรับตัวละครจาก Nod-Krai เนี่ยมีใครปัก main คนไหนบ้างรอดกี่คนไม่รอดกี่คนแสดงตัวมาซะถ้าถามผมเนี่ยผมคงตุยเย่ตั้งแต่สามคนนี้แหละกระเป๋าแห้งแน่นอนเลยดูทรงแล้วโดยเฉพาะพี่ฟินนะมึงเอ้ยกูอกหักจากกัปตันมาแล้วไม่ได้เล่นครั้งนี้พี่แกจะมาเติมเต็มช่องว่างหัวใจให้กับเราที่ต้องการตัวผู้เท่ๆสักคนหนึ่งถึงกับมีเป้าหมายชีวิตกันเลยทีเดียว <laughs> ส่วนคุณผู้ชมที่ทนฟังจนมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสหายในการตั้งเป้าหมายแล้วก็อยากจะได้ใครบางคนมาครอบครองในแพทนี้อวยพรพวกท่านคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันสาธุแก้วแก้ว อันนี้เป่าอวยพรนะไม่ได้เป่าอะไร <laughs> ส่วนผมก็เตรียมตัวแยกย้ายไปฟาร์มเพชรพร้อมรับแรงกระแทกจากตัวละครในหนองคายมึงจะน็อตคายหรือหนองคายเนี่ยเอาสักอย่างเถอะ <laughs> เจอคลิปเก่าๆคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเอาละกูพร้อมบินไปหาผัวใหม่ละ เป้าหมายลงจอดที่หนองคาย
In nomine Patris et Filii.
แถลงข่าวไอคัทได้จากโลกนี้ไปแล้วเนื่องจากเขานั้นสูญพันธุ์เป็นที่เรียบร้อย